สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่อง ไอ style นะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนู ตำไทยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็มีเส้นมะละกอค่ะ แล้วก็ มี แครอทนะคะ ถั่วค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาล มะเขือเทศค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีพริกตามด้วยกระเทียมค่ะ ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ กุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่พริกนะคะ เราจะใส่ไปแค่6เม็ดนะคะ เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราตำพริกกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ ถั่วของเรานะคะ ใส่ลงไปค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่ถั่วลงไปก่อนนะคะ โขลกให้ไม่ต้องละเอียดนะคะ โขลกพอมันแตกนิดนึงก็พอค่ะ พอแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะใส่น้ำตาลนะคะ เราจะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตำไทยของเราก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วแต่คนจะชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ กับเครื่องปรุงนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ กลิ่นหอมเริ่มมานะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยเส้นมะละกอนะคะ จะมีเส้นมะละกอแล้วก็ แครอทนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ล้างมือแล้วนะคะ มือสะอาดดีค่ะ เราตำเลยนะคะ ตำให้มันเครื่องเข้ากันนะคะ ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่าจะแซ่บหรือเปล่า ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยถั่วลิสงคั่วแล้วก็ ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่แล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นตำไทยนะคะตำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องไอ style ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ